เรื่องบางเรื่องมองบางมุม ผ่านบางคน สวัสดีครับผมกู้ณัฐวิชญ์แล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ กู้สะกิดให้คิดตามครับ รายการที่จะมาชวนพูดชวนคุย กันในเรื่องใกล้ๆตัวนะครับ มาดูกันซิว่าเราจะมีความเข้าใจในแบบที่ต่างกันแล้วเรามาทำความเข้าใจร่วมกันได้ยังไงบ้างครับ แล้วเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวง่ายๆครับแต่ว่ามันค่อนข้างลึก เพราะเป็นสิ่งที่เราเจอกันทุกวันนะครับ เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือเรื่องของความคิดครับ ความคิดของเรานี่แหละครับ แล้วผมก็ขอสารภาพกับทุกคนตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับ ว่าผมเองนี่แหละครับ ไม่สามารถหยุดความคิดได้ ใช่ครับ ผมมั่นใจ และผมก็ พูดอีกครั้งนะครับ ผมไม่สามารถหยุดความคิดได้ เหตุผล ที่ผมชวนทุกคนคุยเรื่องความคิดวันนี้นะครับ มันก็มาจากการที่ผมได้ไปสนทนากับคนที่ศึกษาเรื่องการปฏิบัติธรรมมานะครับ มันมีคำหนึ่งครับที่ท่านพูดว่า เราต้องหยุดความคิดให้ได้นะ เพราะความคิดนี่แหละเป็นต้นเหตุของทุกข์ ซึ่งก็มีการแลกเปลี่ยนมีการพูดคุยกัน ซึ่งผมฟังดูแล้วนะครับก็มีเหตุผลนะครับ เพราะบางทีที่เรารู้สึกว่าความคิดของเราเนี่ยมันวุ่นวายซะเหลือเกินมันคิดไปเรื่อยนะคิดไม่หยุดคิดจนเหนื่อยคิดจนเป็นทุกข์นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมอยากลองชวนทุกคนมามองกันใหม่ครับ ว่าความคิดเนี่ย มันมาจากอะไรครับ หากถ้าเรา ลองตั้งคำถามดีๆแล้วเรามีสติ มีสมาธิอย่างเพียงพอนะครับ เราจะพบว่า เวลาที่มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นกับเราสักหนึ่งอย่างนะครับ สิ่งแรก ที่เรา จะได้รับผ่านประสาทสัมผัสทั้งห้า เข้ามากระทบนะครับ กลไกตามธรรมชาติที่จะทำงานลำดับแรกเลยนะครับ ก็คือความรู้สึกครับ ความรู้สึกนี่แหละครับ และความรู้สึกก็มีแค่สองแบบนะครับทุกท่าน แค่ชอบกับไม่ชอบครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราชอบหรือไม่ชอบ กลไกของสมอง ก็จะเกิดการประมวลผล และเราเรียกสิ่งนั้นว่าความคิดครับ ไอ้เจ้าความคิดนี่แหละครับที่มาประมวลจากสิ่งที่เราชอบหรือไม่ชอบอีกทีหนึ่ง ทีนี้ เจ้าความคิดกับอารมณ์เนี่ยก็จะมาพร้อมๆกันละ สมมุติว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น มีคนมาพูดบางอย่างใส่ผม สิ่งแรกที่จะรู้สึกเลยก็คือผมไม่ชอบครับ และตามมาด้วยอะไรความคิดกับอารมณ์ครับ เช่น อารมณ์โมโหกำลังจะมาสมองก็ประมวลแล้วว่าผมจะทำยังไงกับบุคคลนี้ดีที่มาว่าผม หลังจากนั้น เมื่อกระบวนการคิดประมวลผลพร้อมกับอารมณ์มา ก็จะเกิดการ action แล้วก็ลงมือครับ ไอ้กระบวนการลงมือนี่แหละ ตอบโต้ด้วยการพูดหรืออาจจะตอบโต้ด้วยการกระทำบางอย่าง และผลลัพธ์ที่ตามมา ก็เกิดเป็นการกระทำหรือเกิดเป็นพันธนาการของบ่วงกรรมเกิดขึ้นครับ หากให้สรุปอีกทีนะครับ ไอ้กลไกการทำงานตามธรรมชาติของจิตเนี่ยนะครับ 1. เวลาที่ประสาทสัมผัสทั้ง5รับสิ่งใดมา ความรู้สึกจะเกิดก่อนครับ และตามมาด้วยความคิดกับอารมณ์ และตามมาด้วยการกระทำ และเราก็จะเจอผลลัพธ์ของการกระทำนั้น เราจะเห็นใช่ไหมครับ ว่าความคิดเนี่ย เขาทำงานออโต้ครับ แล้วถ้าเราจะบอกว่า ถ้าเราจะหยุดคิดล่ะ ผมอยากชวนตั้งคำถามกลับแบบนี้ว่า เราแน่ใจแล้วหรือครับ ว่านั่นไม่ใช่ความคิดอีกชุดหนึ่ง มันอาจจะเป็นแค่ความคิดที่เลียนแบบความสงบ มันแค่เปลี่ยนรูปแบบเฉยๆหรือเปล่าครับ แต่ว่าสิ่งนั้นหรือความคิดไม่ได้หายไปไหน พูดง่ายๆก็คือ มันก็คือการคิดอีกรูปแบบหนึ่งว่าคิดว่าเรากำลังสงบ ใช่ครับทุกคน ผมกำลังชวนมองให้เห็นภาพว่า จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้องหยุดคิดก็ได้นะครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้คืออะไรครับ คือรู้ให้ทันว่าเรากำลังคิดอยู่ นี่คือเรื่องสำคัญครับ สิ่งที่ผมค้นพบจากการเฝ้าสังเกตตัวเองก็คือ เราไม่จำเป็นต้องหยุดคิดเลย แต่สิ่งที่สำคัญกว่า คือเราต้องรู้ให้ได้ว่าเรากำลังคิดอยู่ เพียงแค่รู้สึกตัว ว่าความคิดนี้มันมาแล้ว แล้วมันกำลังจะพาเราไปที่ไหน ถ้าเราเป็นผู้เฝ้ามองความคิด อำนาจจะกลับมาที่ตัวเราครับ ผมยกตัวอย่างอย่างกรณีเมื่อสักครู่ มีบุคคลใดสักบุคคลหนึ่งกระทำการอะไรไม่รู้แหละ ทำให้ผมรู้สึกไม่ชอบแล้วความคิดก็ประเมินออกไปว่า ผมจะจัดการคนคนนี้ด้วยการด่าแล้วก็จะเข้าไปชกหน้าสักหนึ่งครั้ง นี่คือความคิดที่เกิดขึ้น แต่หากผมมีสติ หรือมีสมาธิเพียงพอ ผมเห็นความคิดที่กำลังประมวลอยู่ในหัวของผม นั่นเท่ากับว่าผมได้แยกตัวเองออกมาจากความคิดนั้นแล้ว ความสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ ผมเห็นแล้วนี่ว่าความคิด บอกให้ผมทำแบบนี้ แล้วถ้าผมจินตนาการต่อ ถ้าผมทำแบบนี้ออกไป ผลลัพธ์ออกมา ก็จะเกิดการปะทะกัน อาจจะถึงเลือดตกยางออก สิ่งที่ตามมาคืออะไรเกิดการเกี่ยวกรรมกันแล้วครับ แล้วสุดท้ายก็ต้องรอวันกลับมาแก้ไขเรื่องนี้กันอีก หรือเราอาจจะเรียกสิ่งนี้ว่า เป็นการเกิดวัฏจักรแห่งวัฏฏะสงสารหรือเกิดกรรมที่พันธนาการระหว่างเรากับคู่กรณีครับ กลับมาเรื่องความคิดกันก่อน เมื่อเราเห็นความคิดแล้ว แล้วแทนที่เราจะเลือกผลลัพธ์แบบเดิมๆ แล้วถ้าเราเลือกผลลัพธ์อีกแบบล่ะ แบบไม่ให้ต้องเกิดกรรมแล้วต้องมาเวียนว่ายตายเกิด เพื่อแก้ไขกันอีกล่ะ นั่นแสดงว่าคุณมีอำนาจ ในการเลือกแล้วครับ จุดเปลี่ยนสำคัญของเรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่การหยุดความคิดครับ แต่มันคือการเห็นความคิด หรือถ้าเราฝึกจนชินนะครับ เราจะเห็นแม้กระทั่งความรู้สึกที่ชอบหรือไม่ชอบ และนี่แหละครับคืออิสรภาพ อิสรภาพสูงสุดที่ไม่ได้แปลว่าต้องไม่คิด แต่อิสรภาพที่ไม่ถูกความคิด ลากเราไป ตามสิ่งที่มันคิด แล้วเมื่อเรามีสติมีอำนาจในการเลือก เราจะเป็นอิสระจากทุกสิ่ง และเราต้องเอาสิ่งนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้นะครับทุกคน เราต้องเห็นความคิดให้ทัน เราต้องระงับความโกรธให้ได้ เรื่องที่เราจะกังวลเรื่องที่เรากำลังเครียด เรื่องที่เราไม่สบายใจ ล้วนแล้วแต่อยู่ในรูปแบบของความคิดครับ ดังนั้นแล้วถ้าเราเห็นความคิดได้ เท่ากับว่าเรามีอำนาจในการเลือกว่าเราจะเลือกแบบไหน และนี่แหละครับ ถ้าจิตที่รู้ว่าตัวเองกำลังคิด นั่นก็คือคุณกำลังเป็นอิสระแล้ว ความสงบไม่ใช่จิตที่เกิดจากความว่าง แต่จิตที่ไม่มีอะไรเข้ามาเป็นพันธนาการ ที่เป็นอิสระจาก สุดท้ายแล้วนะครับผมไม่อยากให้คุณหยุดคิด เพราะผมเชื่อว่า จิตที่รู้ว่าตัวเองกำลังคิดนั่นแหละคือจิตที่เป็นอิสระ ความสงบไม่ได้เกิดจากจิตที่ว่าง ความสงบไม่ได้เกิดจากการหยุดความคิด แต่มันเกิดจากจิตที่เป็นอิสระจากความคิด เพราะอะไรเพราะมันจะนำพาซึ่งการที่เราไม่ต้องเกี่ยวกรรม กับใครๆอีก และนี่อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้คุณค้นพบกับสิ่งที่คุณตามหามานาน ถ้าคุณหยุด พันธนาการต่างๆได้ ผ่านการแค่เห็นความคิด สวัสดีครับ